ขอปากกาเล่นแหงเดินหนักฟังเพื่อของฟังครับ
ครับผมตอนนี้เรามาดูแมตช์อุ่นเครื่องกันต่อครับรุ่น10 ปี
เบอร์10เปิด
กับ
ส่งให้เบอร์8เบอร์8ขย่ำขาสลับไป
8-9 ปีครับ
สอด 8 8 8 8ซับซับซับหลบไม่ได้เอ้ยหลบได้เว้ย
หนองเล็งซ้าย FC สีน้ำเงินพบกับสองลมคิดนะ
เบอร์วะเขาพูดเบอร์วะ เขาพูดเบอร์ยัง
ครึ่งแรกสองลมนำไป
8 8 8 8ไม่ได้สกัดอุ้ยสกัดอีกไหมโกเซฟได้
5-2ครับ
โกชื่อติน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 เปิดขึ้นมาส่งให้เบอร์อย่างวะ เบอร์7เต็มดักครับ เต็มดักเต็มดักเบอร์22เลี้ยงหลบบ้างเลี้ยงหลบพี่บ้างโอ้โหไม่ผ่านไม่ผ่านเบอร์5ครับเบอร์5อย่างโหดเลยครับ
ถ้าอยากจะพากคือดีๆห้ามอู้คำหยาบอ่ะลองดูเลย ครึ่งหนึ่งครึ่งเนี่ยลองพากเลย
ส่งให้เบอร์8
พาก
8 8เบอร์5สกัด มากลางสอยให้นะ เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันพากนะอันนี้มันกล่องเชียร์แล้ว
เดี๋ยวผมไปฟังไกลๆครับ
ฮะ พากเป็นนักพากพอเหรอ
ผมฝากไปจริงอ่ะผมให้เบอร์ 30 เบอร์4 มาสกัดเบอร์30ยังหลบยังหลบเบอร์ไม่ผ่านเบอร์5ครับ
ลองดูลองดูลองดู อืม
เบอร์7เบอร์3มาแจเบอร์22มา ส่งให้เบอร์8เบอร์8ได้ไหมไม่ได้ ส่งให้เบอร์5ไม่ใช่เบอร์30 30ส่งให้เบอร์22ไม่ได้เบอร์22ไม่เข้าครับเบอร์33โกครับโกเจ ก็ เจ็บ เปิดป้องหนึ่งเบอร์5เอา ดีแม่โคมาติดเตียงครับ ส่งให้เบอร์30ได้ไหม30วิ่งทันเบอร์5ไหมเบอร์7มาสกัดก่อนครับเบอร์5ไปต่อ5ไปต่อเบอร์22ครับ สกัด ให้เบอร์ผมไม่รู้ เบอร์30 30ส่งให้เบอร์22ไหมส่งให้ บอก จุบจับจับจุบจับหลอดดักหลอดดักแบบนี้ หลอดดักเบอร์88ลุดเบอร์88ลุด ยิงไม่ยิงเบอร์31พันเลิศครับพันเลิศ พันเลิศครับพันเลิศ พันเลิศหน้าคว่ำครับมาไงครับ พันเลิศครับพันเลิศเบอร์88พันเลิศครับทำไงต่อ เบอร์ผมไม่แน่ใจครับผมไม่เคยเห็นหลังเปิดมาขึ้นไหมไม่ผ่านไม่ผ่านครับไม่ผ่านเบอร์30มาเบอร์30มายังหลบเบอร์8สุดท้ายโดนสกัด เอาพูดเขาแก้แส อยู่ทางเดิน จิมเบอร์อย่างไรวะ จิมขอดูเบอร์จิม เบอร์43สกัดเบอร์8 88เบอร์5เอาไปสิส่งให้เบอร์โก โกสอยขึ้นหน้าไหมใส่ประตูเข้ามากินยางมะม่วงครับเบอร์4มาสกัดเอ้ย30 30ว่าไง30ว่าไงเอ้ย30 30ส่งให้เบอร์5เบอร์5ไปไหมทันไหมไม่ทันนะครับโอ้โห
ขยับห่างสนามหน่อย
ทำไง กูยังเข้าไปกดไม่น่าหักเลยวะหัว
ผากเลยผากเลยผากดีๆนะ
ส่งให้เบอร์4เบอร์4ส่งให้เบอร์88เบอร์5สกัดได้ครับ นี่เบอร์5อีกคนอีกทีมนะครับน่าจะเบอร์5ของทีม สองลมตายแล้วใส่ เบอร์4สาวสกัดเบอร์5ก็มาสกัดไม่ผ่านเบอร์4เบอร์4ปุกมาต่อย ยิงอีก เซฟอีกยิงอีกยิงอีกไหมโอ้เบอร์5เตะ ส่งให้เบอร์30เบอร์30ไปไม่ทันนะครับผม ไหนยิงไปยิงมาดีๆหน่อย ยิงไปดีๆนะ
บินปังปังมาเองปังมาเองปังวิ่งปังวิ่ง อยากเลย
ปี
อาจารย์ใหญ่ เฮ้ยระวังเบอร์ห้าระวังเบอร์ห้า
โอ้
ยุงตอมผม ก็ขาผมกี้เนี่ย
โกงคะแนนกัน
ตัวจริงที่ยุงตอม ตอมยัง
ถ้า เบอร์8เบอร์5ได้บอลของสองลมเบอร์30สกัดได้ไหมไม่ได้เบอร์สุดท้าย ยังไม่ได้ครับเบอร์5เลี้ยงไปต่อ2ลมไม่ได้เฮ้ยเบอร์30เบอร์30โอ้ย ไม่ผ่าน
โอ้ยสีม่วง
เบอร์30ได้อีกไหม
สีม่วง
เบอร์ส่งให้เบอร์22เบอร์22โดนเบอร์4สกัดเบอร์88ไปต่อ สุญญากาศไม่ดีครับขอโทษนะครับเบอร์43มาสกัด ยิงโอ้โหเบอร์7สกัดเบอร์22 12ใจหรือไข่จานิ้วมานิ้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โป่งอะ
ห่างเส้นหน่อยห่างเส้นหน่อยห่างเส้นหน่อย
ได้เป็นป่ออย่างนี้นะ
เป็นโป่อย่างนี้
ก็
เที่ยวรู้แบบเนี่ยเคยเห็นโป่งไหม
ปองไหวก็ เศร้าเลย
โดนผลักด้วยค่ะ
เย็ดเย็ดจะมาดิจะมาดิ
จะมาดิจะมาดิ
โอ้สเปนเอาดีๆหน่อยดิสเปน ไปเอาดีๆหน่อยดิ ไปเอาดีๆหน่อยดิ เร็วๆตีเร็ว
ใส่กลางกระบาลเลย
เร็ววะมาเร็วโอ้ยพักแบบด้วย
คนมากขอดับเครื่องแป๊บนึงครับ แบตไม่แบตหมดครับ
เบอร์8 8ใส่ไปหนึ่งที่
กลับเข้ามาสู่เกมอีกแล้วครับ
แม่บ่อยที่ซื้อตู้เข้ามาสู่ในเกมครับ เจ็ดทุ่มให้เบอร์ 10ใส่เลย
อ่านมันเกิด โอ้ยเบอร์จุ๊
เอาเลย เย็ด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 เบอร์22เบอร์22
ไม่ผ่านเบอร์8ครับ ไม่กลับมาดีครับใส่ฐานเมื่อกี้ครับ
เบอร์ 7ไอ้น้องเบอร์7เป็นคนทำเบอร์22 22
เบอร์22วิ่งไล่ตามบอลแบตหมดอีกแล้วครับขออากาศ
จินตนาการล้ำเลิศ <laughs> เนี่ยอยู่กับละออนนะฮะต้องเล่นกับเขาแบบนี้ครับ
52เอาจังหวะนี้
แล้วค่อยๆสอนเขา
เอาจังหวะนี้
ถือว่ามีแววอยู่นะสำหรับน้องนินจาถ้าจะให้เป็น
อันนี้แบตไม่เต็มครับ
นักพากย์บอลในอนาคตนี่ มีโอกาสเป็นไปได้
เบอร์โอเตะ ขึ้นมาเบอร์22เบอร์7ติดเบอร์7 เสาสองลมออกครับ
ไปเบอร์30 ด้วยเบอร์ 30ด้วย
มาผ่านด้วยกันนี่
เบอร์30ใส่เบอร์30มาเบอร์ 30ได้เบอร์30เยอะบอลเบอร์30 เยอะบอลเบอร์30ยิง
น้อยดูก่อนนะ ไม่คิดว่า คุณว่า
เอาแล้ว
เบอร์30มา30 30ยังลบ
อะไรเนี่ยยังลบแล้วก็เป่า
ฟาวครับฟาวครับ
มันควงเวลาก่อนเลย
ขอแบบปั่นโค้งๆนะครับ
ประธานสกอร์เท่าไหร่เนี่ย
5-2ครับสกอร์5-2
จำได้ปะ
ใครได้นี่เขาได้แหละ
เขาได้
ปานี่เออ คิม
เบอร์30เตะครับ เอาไงกำแพงมีใครบ้างครับอ๋อเขาได้ครับเขาได้ครับ
อ้าวเขาได้เหรอ
สองลมได้ครับสองลมได้ครับ
ทำไมสองลมมันนี้มันถึง
สองลมเตะขึ้นมา ให้เบอร์5เบอร์5ตะกร้าของน้องในซ้ายครับน้องเบอร์5น้องในซ้ายเลี้ยงลงส่งให้เบอร์30 30ว่าไงส่งให้เบอร์5เบอร์22 22ทำอู22โดนด่า
ทำไมอู้ไปถ้าก็มาคองบนทั้งหมด
นะครับเบอร์5เตะ
เบอร์22
ทำอู22ทำอูเบอร์22ทำอูน้ำมันได้เดี๋ยวมันด่า เบอร์อะไรเตะครับเบอร์21หรือเปล่าครับหรือว่าเบอร์10เบอร์21เตะ รู้ไหมหรือว่ารอครับ อ๋อ เบอร์10เตะหรือเปล่าครับ พีเตอร์ขำคอแป๊บนึงครับ
ผู้ได้นักพากย์แล้วเนาะ
นักพากย์ไหม
เออ
มาโอ้เบอร์5 เบอร์22ไม่ครับอู22ครับอู22ครับอู22
ฮะ
จังหวะนี้ได้ปัก
22 ยัง
เลย
หมด
มาจังหวะนี้เบอร์30จะได้เบอร์30จะได้ไหม
เบอร์7โอ้โหไม่ได้
สปีดีไปไหนได้บอลสเปซมาได้บอล
ถอยหน่อยห่างเส้นหน่อยห่างเส้นหน่อย
ให้เบอร์21จะไปเดินแล้วบอกไว้หาบอกไว้เลยหรอ
ระวังเร็วเร็ว
อย่าไปโรดดักโรดดัก
มันบูบูนะบูเบอร์สิเอา
ทำไมอูจะสอน
มา
ครับอู
เข้ามาในนี่
ติดเบอร์10ออก
ฟรีได้ไหมมาต้องพัก
เบอร์เอฟเขาได้แค่โบเลกิโดได้
ห้ามเจ็บห้ามตายไหวไหมอิงบัง
ถึงอ่ะ เบอร์สอง
ของเฮามา
เบอร์14 ต่อยหน้าให้เบอร์ 21 เบอร์ 31ไม่สกัดสกัดไม่โดนเบอร์3เบอร์ 43
2 ทีมพอดีครับรุ่น2 รุ่น รุ่น10 ปีได้เล่นแมตช์เดียวครับ
เบอร์5 เบอร์ 5ไม่ได้ไม่ได้โอ้
เล่นเต็มที่
ยา แกต้อง
เบอร์5จะดูมือไป
เบอร์5จะดูไหม
ใครจะออกแล้ว
ไม่ 22 22
<laughs>
ซ้ายเร็ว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 
ได้มาอีกหนึ่งครับ3-5ครับแหม
จัดไป
โอ้ยเขิน
เขาจะกระโดด ไป
อุ้ยเกือบ
ไป
ให้ไหนวะ
โอ้โห เบอร์อะไรวะเบอร์22ยิงเข้านะครับจังหวะนี้ ครับตัวประกันมาแล้วเบอร์อะไรไม่รู้
ว่าบอลพวกนี้ครับกลับมาคนห้าก็ต้องไปแก้งานอีกที่โรงเรียนครับ ประมาณนี้
เบอร์3 โยนมา
เบอร์ 3โยนให้ใคร14ไหมไม่ใช่97ครับ97 97สอยขึ้นบนฟ้าสุดท้ายก็ไม่ออกเบอร์5ไม่ได้ครับ ถ้ายิงเข้าลูกนะเนี่ยถ้ายิงเข้าลูกเนี่ย
ตามขา
โอ้โหโอ้โหเบอร์2โอ้เตะอัดอีกรอบนึงครับส่งให้โอ้ด้านหน้าโอ้เบอร์30หลุดไหม30หลุดไหมไม่หลุดครับโอ้โหเขาเตะออกไป2ลงเตะออกครับ
เบอร์ 22ครับเดินยัง
มงให้ยี่เบอร์5เบอร์5เลี้ยงหลบไปเลี้ยงหลบมาเตะขึ้นมาเบอร์30โอ้ย
อายะ
โอ้ส่งให้โกเบอร์1ไหม
เอาหัวโล่งๆจอ
เบอร์21ไหม
โอ้ยครูขันขาวแล้ว
ไม่ใช่ 21 97หรือไม่ใช่97เบอร์20ครับ
หาดูครูด้วย
ให้กับโดนครบกันนะ
หาครบเต็มขานี่
เบอร์ 2 เบอร์2เบอร์อะไรวะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวยานี่ มันเห็นหน้าเป็นผ้ามันครบ
เบอร์ 14ว่าไงวะ
เบอร์14
อะไรอะไรอะไรไป
<laughs> 4-5
เฮ้ย มาดิโอ้ยไหนแอบลูกแอบลูก
เฮ้ย ของแท้
อีกลูกอีกลูก
และ คิงดูในคิงยืนตรงเนี้ย
เซโตเซโต
สามคิงมายืนตรงนี้แล้วดูกล้องครูด้วยว่าตกของวันนะ แบบเนี้ย
แบบนี้พิเศษกระชากมิดนะครับ
ระวังสว่างกว่านี้เนี่ย
น่าจะนานที่สุด
4-5ครับแหมไล่มาจะตันแล้วครับ
ส่งให้เบอร์ โอ้ไม่ทันครับ โอโบรเกได้ที่งานเลย
ว่ามีเวลาบอก
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ก็ครู
แม่เข้าตาแม่เข้าตา
ผมจะลงไม่เป็นโกเองเม็ดเข้าตาครับเม็ดเข้าตา
แม่เข้าตาครับ
เม็ด
ออกมาเข้าไปหาปองยังออกมา
อ๋อ <laughs>
เม็ดเข้าตาครับเม็ดเข้าตาตามติดชีวิตเพียง ได้ไหมครับไม่รู้
ได้ยังเต้น โอเคได้ได้ละ
ได้ครับได้ครับไปไปไปกลับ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 
เม็ดยางเข้าตา
30 30
ดีพอ
ไม่ครับ
ไม่ทันเบอร์ไหมครับ
ไม่ทันเบอร์3เบอร์3ไปก่อน
เบอร์3มันบังไง
ของวันนี้ก็โอโดเกได้ก็ดีก็ได้
วันนี้เบอร์ 97 เบอร์97เบอร์97จะทำได้ไหม97 ด้วย
เบอร์ 97โอ้ยโอ้ไม่ได้ครับ
ไม่ออกครับไม่ออก
ไม่ได้ครับฝั่งน้องซ้ายได้ครับน้องซ้ายได้ให้อยู่หน่อย
ครับเอาได้ เอ้ยอีกลูกเดียวอีกลูกเดียว
อันลูกเดียว
วันนี้ เบอร์ 14เบอร์ 14 เฮ้ยระวังเบอร์97
โอ้มีคนเปิดเพลงครับมีคนเปิดเพลงมีคนเปิดเพลง โอ้ยปิดปิดปิดยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ก็เชียร์หมดเวลาแหละ เชียร์ทีมไหนเนี่ย
เชียร์ทีมของนิสาครับ
แม่เป็นปอปีดปีดปีดคือจะแล้ว
อันนี้เบอร์
อามี 22ไปเบอร์22
ปี2
เอาปิดปิดปิด
เบอร์ 22 2 2 2 2 วิ่ง 30เบอร์97บ่อยแล้วก็โอ้โห
เฮ้ยเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอา จานจานเอาจาน
เต้นไหมวะ อาจารย์อะไรอะ
เบอร์14เบอร์14
เบอร์31สกัดดาวลูกไม่สกัดออกซะด้วยครับไอ้เบอร์
โอ้ยเสียง
เดี๋ยวแบบเสียงมันแบบ
มาใช่ไหมเหรอวะ
ปี ปิดเปล่าครับฮะประธานเบอร์5
เร็วเร็วเร็ว
บ้าเด็ดลูกเดียวบ้าบ้าบ้าโอ้ยเราไปเลย
ต่อต่อต่อ
ทุ่มเลยนู่นสองคนว่าง
เบอร์22ไม่ใช่ครับเบอร์30 30 30
เอาแพ้
โอ้ย โอ้ย
เอาจาน
ไม่ไรเล่นต่อไม่มีเสียงนกหวีด
ส่งให้เบอร์5เบอร์5ไม่รอดครับเบอร์5ได้ไหมไม่ได้เบอร์31เบอร์31เบอร์43สกัด
เหลือกี่นาที
ฮะ
กี่นาที
ซ้อมไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอก
2 นาทีเหรอ
แล้วแต่กรรมการเขาจะเป่า
กี่นาทีครับผม
ถ้าตีเสมอนี่มีกี่โถครับ
ไม่มี
เดี๋ยวเสมอนะครับ
เสมอก็เสมออุ่นเครื่องเฉยๆไม่มีอะไร
แต่ถ้าแพ้
โอ้ย
มากันกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปต่อต่อต่อได้อยู่ต่อได้อยู่ นิว
เบอร์ 22
มา เร็ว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 เข้าใจดิเข้าใจดิ ไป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 
เบอร์31
ถอยมาหน่อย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 
คนผ่ากันมา ใจใจเร็วยอมตีนะ ไปกลาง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 เบอร์31เออ ยาว
บ๊อบติดกู ประกบตัวหน่อย มิว22มิว ตรงหน้าเดินอย่าพดอย่าฟาว บ๊อบเดิน กดเดิน ดีมาก แรง เดินหา ดีมากมิวเดินหา
ไป เอาไปเอาไป
มึงเหนียวจังวะ เบอร์97มึงเหนียวจังวะ เหี้ย เอาครับ มือเจ้าจิตมิ่งเหนียว
ปิงปองกับคิมเมื่อกี้ใช้เสียงหน่อยเขาจะง้างแล้วหลบหน่อย
ใครได้ใครก็ผ่า ขอได้ โอ้ลูกนี้ผมเข้า ประกาศแล้วขอได้ เฮ้ยลูกหลานเลย สาม
โอเคโอ้โหเยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับผม
เฮ้ เฮ้ ลงลงช่วยทำความรบขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณครับเยี่ยมมาก
ผักดีอ่ะผักดีก็
ภาคนี้มากจับมือนะครับโอ้โหนักภาคผู้ได้ตัวภาคละ
คนหาคนใหม่
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เตะขาผมตั้งเลย
เยี่ยมมากโอ้โห
คุณเราจะเสมออีกลูกเดียวเอง
ไม่เป็นไรเขาต่อเวลาให้เราตั้งเยอะ
เราดีขึ้นเลยครู
<laughs> โอเค
เราดีขึ้น
ไปดีขึ้นไปเดี๋ยวไปรอครูข้างนอก
ลูกจุดโทษกันนะครู
โอเค